สวัสดีครับ เค ที เค Supply นะครับ จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ สิบสอง วี นะครับ วันนี้ก็มาให้ชมนะครับ ตู้เย็น Alpicool รุ่น ซี เอ็กซ์ นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ลิตร ที่ว่าระบบคอมเพรสเซอร์จะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านด้านล่างเนี่ยก็จะมี สามารถลุยน้ำได้นะครับ มีล้อลากเคลื่อนย้ายสะดวกนะฮะ นี่นะฮะ ก็ นั่งแช่ในน้ำนะครับ จิบเบียร์ จิบเครื่องดื่มเย็นๆตามริมลำธารนะฮะ ค่อนข้างจะสะดวกสบาย แล้วก็มาพร้อมกับแบตลิเธียมไอออนนะครับ แบบพกพานะครับ ก้อนเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องลากสายให้วุ่นวายนะครับผม แบตก้อนนี้สามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับผม อ่า อันนี้ก็สามารถยืดลากขึ้นไปฝั่งได้นะครับผม นะฮะ ก็ไม่ต้องเสียเวลา เดินขึ้นไปชงเหล้าชงเบียร์นะครับ หรือว่าเติมเครื่องดื่มเติมน้ำแข็งนะครับ ก็หยิบได้เลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตู้เย็นรุ่น ซี เอ็กซ์ นะครับ มีขนาด สามสิบ ลิตร สี่สิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ